การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวมนัญญากองจันดี ตำแหน่งครูผู้ช่วย เกิดวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ สามสิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ประวัติการรับราชการ ได้รับราชการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านลาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วิชาแนะแนวชั้นป สาม และครูประจำชั้นชั้นป สาม หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูเวรประจำประจำวันศุกร์ ดูแลเพจโรงเรียนบ้านลาดประชาสัมพันธ์โรงเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน ข้อที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎหมายระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการ ข้อที่สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยความคุณงามความดี ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม ประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ให้ข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าร่วม ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนสังคมเสมอ เพื่อรักษาวัฒนธรรมอันดีงามในท้องถิ่น ข้อที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าร่วมอบรมสัมมนา ประชุมเพื่อพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ คุณธรรม การปฏิบัติตัวและบุคลิกภาพ หมั่นฝึกฝนเรียนรู้หาความรู้เกี่ยวกับการสอน เพื่อพัฒนาตนเองและผู้เรียนเสมอ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนเป็นตัวอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม อุทิศเวลาส่วนตนให้แก่นักเรียน ข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต มีความพอประมาณในการใช้ชีวิตไม่ฟุ้งเฟ้อและฟุ่มเฟือย ข้อที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจะได้ทราบความต้องการของสภาพสังคม เศรษฐกิจ ครอบครัวของนักเรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น ข้อที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู และปฏิบัติตนปฏิบัติหน้าที่อย่างมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทน ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาใช้จัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ข้อที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ข้าพเจ้ามีการปลูกฝัง คุณธรรม จริยธรรม ที่ดีงามในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนทำกิจกรรม ทั้งงานกลุ่ม ทั้งงานเดี่ยวตามความเหมาะสม มีการศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ข้อที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียน ข้อที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู แลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างองค์กรและให้ความร่วมมือในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานเสมอ ข้อที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทั้งยังศึกษาข้อปฏิบัติ กฎ ระเบียบ แนวทางปฏิบัติของงานที่ได้รับมอบหมายเสมอ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมิน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่ได้ให้เกียรติและเสียสละเวลามาประเมินในวันนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ